สวัสดีครับเดชาฟาร์มสระบุรีนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มา ทำหนอนแมลงวันลายกันนะครับ หนอนแมลงวันลายนี่ก็คือ แมลงวันนะครับ ที่เขามาตอมพวกขี้นก หรือมูลนกกระทานะครับ นี่ ก็จะมีพวกแมลงวันนะครับ เพราะว่า หนอนแมลงวันลายนี่เป็นเร็วมากครับ โปรตีนก็ดีนะครับเพื่อนๆนี่เป็นแหล่งโปรตีนของพวกไก่หรือลูกไก่นะครับ ไปให้ เป็นโปรตีนนะครับ เสริมโปรตีนชั้นเยี่ยมเลยนะครับ หนอนแมลงวันลาย นี่ครับ ก็ ง่ายๆเลยครับ เอานี่ครับ มูลนกกระทาเนี่ย ผมจะเอามาใส่ ในกระมังไว้นะครับ ถ้าไม่ใส่มันก็มีนะครับ เนี่ย อย่างเช่นนะครับ ที่ผมต้องขูดไปเนี่ยไม่เกิน4 วันครับ หนอนแมลงวันลายเนี่ยเขาจะ ขึ้นเลยครับ ถ้าผมไม่เก็บขี้นะครับเขาจะอยู่เต็มนะครับ ก็ หนอนแมลงวันลายอันนี้ก็จะใส่ไว้นะครับ นี่ ไม่เกิน4 วันนะครับ ก็จะได้หนอนแมลงวันลายไปให้ โอ้ย ลูกไก่ครับนี่จะเป็นไก่ดำนี่ครับ มาจิกหลังครับ ตกใจแล้ว ไว้นี่ครับหนอนแมลงวันลายครับ ไม่เกิน4 วันนะครับหนอนก็จะขึ้นเต็มนะครับ นี่ดูจากลักษณะตอนนี้หนอนก็เริ่มมีแล้วนะครับ เราก็จะตักใส่นี่ไว้ประมาณสัก 2-3 วันนะครับ หนอนก็จะเริ่มตัวใหญ่แล้วครับ เราก็จะเทใส่ไว้ในกระมังนะครับ แล้วก็ให้ไก่เขาคุ้ยเขี่ย หนอนก็จะออกมาเต็มเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะเอาไว้แบบนี้ครับ ประมาณสัก3 วันถึง4 วันนะครับนี่ เสร็จแล้วครับทำหนอนแมลงวัน เพาะเลี้ยงหนอนแมลงวันลายนะครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกัน ครับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับ ผ่านไปนะครับ ก็เราก็จะได้นะครับ หนอนแมลงวันลายนะครับนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เริ่มใช้นะครับ ประมาณ3 วันนะครับ หลังจากที่ผมมาเก็บอันนี้ครับ ก็คือเก็บไปเมื่อวานนะครับ ก่อนหน้านั้นก็วันหนึ่ง ก็ผ่านมา3 วันแล้วนะครับ หนอนแมลงวันลายก็เริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ โปรตีนนะครับ อันนี้ เอาไว้ให้นก นี่ครับมันจะมีเห็นไหมครับเพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับ หนอนกำลังไชครับหนอนแมลงวันลายก็ นี่คืออาหาร ของโปรดของไก่บ้านเลยนะครับอันนี้ครับ ก็เพิ่มโปรตีนนะครับอันนี้โปรตีนสูงนะครับหนอนแมลงวันลายเอาไว้ให้ไก่บ้านกินนะครับ ก็ช่วยประหยัด ต้นทุนนะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับ เอามาแปรรูปนะครับแล้วก็ มูลนกเราก็เอาไปไว้ ให้ไก่คุ้ยเขี่ยครับเสร็จแล้วมันก็แห้งแล้วเราก็เก็บมูลนก นี่ครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็ที่ผมตักไว้นะครับก็วันที่3แล้วนะครับ วันที่3ผ่านไปก็จะได้นี่ครับ หนอน แมลงวันลายครับอันนี้มันเป็นอาหารอยู่มากครับมันก็เลย หนอนไม่ค่อยตัวใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ มันต้องเป็นขี้ล้วนๆครับหนอนจะใหญ่มาก นี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกถาดหนึ่งนะครับที่ผมตักไว้แต่นี้มันอาหารเยอะครับพื้นที่แฉะไม่ค่อยมีเห็นไหมครับ จะได้หนอนแมลงวันลายนะครับเอาไว้ให้ไก่กินนะครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่นี่เลยครับ นี่ครับถ้ามันพื้นที่แฉะหน่อยนะครับนี่ ก็จะมีหนอนแมลงวันลายครับผมก็จะกองไว้แบบนี้เลยครับให้ไก่เขากินคุ้ยเขี่ยกินเลยครับ นี่ส่วนที่ตกไปข้างล่าง ไก่เขาก็จะได้กินด้วยนะครับ เมื่อคืนผมเก็บมูลนกนะครับก็ขี้เต็มเลยนะครับ ก็มีหนอน แมลงวันนะครับจำนวนมากเลยนะครับ อันนี้ที่ผมใส่ไว้ส่วนหนึ่งครับผมก็แยกออกมาไว้เทใส่ไว้ให้ไก่กินนะครับ ก็ โปรตีนนะครับเพื่อเพิ่มโปรตีนนี่โปรตีนสูงมากครับหนอนแมลงวันลายเนี่ยครับ ก็ไม่ต้องยุ่งยากเลยครับแค่เก็บขี้ไว้ครับสักประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็จะได้หนอนแมลงวันลายครับก็ไม่ต้องไปหมักไม่ต้องอะไรเลยครับ เขาก็จะกินมูลนกนะครับเขาก็มาไข่ไว้ เดี๋ยวเขาจะร่วงอยู่ล่างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไก่ก็จะมาจิกแล้วครับ ก็มาคุ้ยเขี่ยปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับแต่เขาก็จะมาคุ้ยเขี่ยกินแล้วครับ นี่ครับถ้าเพื่อนๆมีพวก มูลสัตว์หรืออะไรครับก็ลองมาทำดูได้นะครับนี่ ของผมมีนกกระทานะครับ มูลนกกระทาเลยครับเอาจากของมูลนกกระทามาเลย อันนี้นกหนอนก็ยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ครับมันมีอีกกระมังหนึ่งครับผมทำไว้น่าจะเยอะอยู่ พาเพื่อนไปชมกัน ครับ นี่ก็จะมีอีกกระบะหนึ่งครับ แต่อันนี้หนอนเยอะมากเลยครับนี่ เพราะว่าอันนี้มันมีแต่มูลนกนะครับขี้นกล้วนๆครับ มันก็จะเยอะมากเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม ถ้าไหนยิ่งชื้นๆหน่อยนะครับ หนอนแมลงวันนี่เยอะมากเลยครับ นี่ผมคุยให้ดู นี่ครับถ้าไม่เก็บขี้สักประมาณสัก2 วันถึง3 วันนี่หนอนเริ่มมาแล้วครับ นี่ ได้หนอนเยอะเลยครับน่าจะอยู่ข้างในอีกเยอะเลย นี่ครับ ก็เพิ่มโปรตีนนะครับอันนี้ก็เป็นเสริมไปครับ ก็ไม่ต้อง <coughs> เพิ่มเงินนะครับ แล้วก็ แม่นกก็จะได้กิน ไก่ก็จะได้มาคุ้ยเขี่ยกินครับข้างใน นี่ส่วนหนึ่งก็จะใส่ในกระมังนี้ไปเลยครับ ให้เขาคุ้ยเขี่ยกินเลย นี่นะครับหนอนนกทั้งนั้นเอ้ยหนอนแมลงวันลายนะครับ แล้วไก่ก็จะคุ้ยเขี่ยแล้วครับ นี่ครับไก่ดำนะครับ โปรตีนชั้นเยี่ยมเลยครับ เนี่ยเริ่มมาครับเดี๋ยวปล่อยไว้สักพักหนึ่งเขาก็จะมากันแล้ว นี่ครับ ข้างในนี่เป็นหนอนทั้งนั้นเลยนะครับ ที่อยู่ข้างใน ครับก็ฝากกันเพื่อนนะครับ ก็ลองไปลองทำกันดูนะครับคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อ เพิ่มโปรตีนให้กับสัตว์ที่เราเลี้ยงนะครับก็ไม่ต้องเสียเงินเลยครับ ก็ได้มาฟรีๆนะครับ จากมูลนกกระทาที่ผมเลี้ยงไว้ ครับก็ฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดติดตามเดชาฟาร์มสระบุรีด้วยนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ